สวัสดีครับพ้อกับช่องบ่าวยงอีกคือเก่าครับ มื้อนี้มาโซน จังหวัดปทุมนะครับ ได้มีโอกาสมาส่งรถขุดนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นที่ U สิบเจ็ด นะครับ เจ้าช้างน้อย ตัวนี้ลูกค้าเพิ่นรับเหมาก่อสร้างนะครับ ตัวนี้มาลงใช้งาน ตรงที่ติดติดแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อำเภอสามโคก
แล้วนนท์อธิบายครบแล้วหอบำรุงรักษาแล้วจะให้ลูกค้ามาลองตัวนี้เนาะโอเคครับเดี๋ยวย้ำทางครับ
ตัวนี้เป็น
เดี๋ยวให้นนท์อธิบายครบครบทุก
สอนวิธีการใช้งานแล้วก็บำรุงรักษานะครับ ตัวนี้ลูกค้ามือใหม่นะครับ คนขับยังใหม่เลยครับ ตัวนี้ บรรยากาศนะครับ ผู้ใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เด้อครับเด้อ บ่ว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์ รถขุด รถเกี่ยว รถดำนานะครับ มีเบิดนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนำครับ สวัสดีครับ